สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ ไม่เจอกันนานครับไม่ได้ลงคลิปหลายวัน นะครับเนื่องจาก วัดจะมีงานนะครับวัดจะมีงานวันที่ยี่สิบกุมภานี้นะครับ พอดีไปเตรียมงานที่วัดนะครับเป็นงานนาคารำลึกนะครับ วัดหลวงพ่อไฉนนะครับ ตั้งอยู่อำเภอบ้านฝางนะครับจังหวัดขอนแก่น นะครับบ้านกะพีนะครับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับที่ยังไม่เคยเดินทางมานะครับ สามารถนะครับ มาร่วมงานได้นะครับมาร่วมงานได้ในวันที่ ยี่สิบจะถึงนี้นะครับวันที่ยี่สิบกุมภานี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็เลยมาบอกบุญนะครับมาบอกบุญสำหรับทุกๆท่าน นะครับที่อยากจะมาร่วมบุญนะครับที่วัดมาร่วมงานได้นะครับเป็นงานนาคารำลึกนะครับหนึ่งปีจัดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งปีจัดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ใครที่สนใจก็ อยากจะมาร่วมงานได้นะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับนี่นะครับเป็นรูปภาพหลวงพ่อไฉนนะครับรูปภาพนะครับ รูปภาพนี้นะครับขนาดของรูปภาพนะครับขนาดของรูปภาพจะขนาดอ่าสิบสองนิ้วคูณสิบแปดนิ้วนะครับสิบสองนิ้วคูณสิบแปดนิ้วนะครับ สิบสองนิ้วคูณสิบแปดนิ้วแต่รูปนี้อ่าหลวงพ่อได้จานให้แล้วนะครับนี่นะครับรอยจานหลวงพ่อนะครับ รูปนี้นะครับ แต่ อ่า อันนี้เอามาให้ดูนะครับเอามาให้ดูที่ใส่กรอบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใส่กรอบแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมใส่กรอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีนะครับแต่ว่าถ้าใส่กรอบไม่รู้ว่าเวลาส่งจะส่งได้หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครอยากได้นะครับให้เอาแบบที่ยังไม่ใส่กรอบดีกว่านะครับให้เอาแบบยังที่ยังไม่ได้ใส่กรอบดีกว่านะครับเลี่ยมกรอบจะดีกว่านะครับเอาไปเลี่ยมเองก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบเลี่ยมกรอบแล้วราคาก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับนี่นะครับ ลูกอมนะครับเป็นลูกอมเสน่ห์ แก้วมณีนคราชนะครับของแรงนะครับ อ่า อ่าของแรงของปีหกห้านะครับ ออกอ่าเพิ่งออกนะครับของเพิ่งออกนะครับออกเมื่อ ไม่กี่วันมานี้นะครับไม่กี่วันมานี้ออกเมื่อวันสิ้นเดือนสิ้นเดือนมกรา นะครับ สิ้นเดือนมกราประมาณวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับนี่นะครับของอ่าของอ่าวัตถุมงคลชิ้นแรกของปีหกห้านะครับของอ่าของปีหกหกนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่ทางวัดออกนะครับนี่นะครับจะเป็นอ่า ลูกอมแก้วมณีนคราชนะครับ นี่นะครับมวลสารสุดยอดนะครับเป็นมวลสารวัตถุมงคลหลายอย่างนะครับหลายอย่างที่มารวมกันอยู่ใน ลูกอมลูกนี้นะครับผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นของแรงนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นของแรงนะครับเป็นของแรงมากนะครับ ปีนี้จะออกมีสองอ่ารุ่นนี้ออกมีสองสีนะครับมีสีแดงกับสีดำ นี่นะครับสีดำจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับมวลสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่นะครับมวลสาร เยอะมากนะครับนี่นะครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับมีโค้ดนะครับ นี่นะครับมีโค้ดครบนะครับครบทุกอย่าง นะครับโค้ดเรียบร้อยนะครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับสนใจนะครับอยากร่วม บูชานะครับนี่นะครับ ก็พอมีนะครับตอนนี้นะครับผมมียอดมาไม่เยอะนะครับผมมียอดมาแค่ สิบลูกเท่านั้นนะครับผมมียอดมาแค่สิบลูกเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งก็ให้รีบเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับส่วนมากอ่าถ้ามาถึงผมแล้วจะ ไม่นานนะครับเพราะว่าคนขอแบ่งเยอะนะครับ ผมก็เลยขอเอามาไลฟ์ก่อนนะครับเผื่อมี คนใน YouTube ลูกค้าใน YouTube อยากได้นะครับนี่นะครับ ปกติมีสองสีนะครับมีสีแดงกับสีดำแต่ ผมชอบสีดำมากกว่านะครับชอบสีดำมากกว่านะครับสีดำจะแรง นะครับนี่นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับลูกอมเสน่ห์นะครับลูกอมเสน่ห์นะครับเสน่ห์แก้วมณีนคราชนะครับหรือว่า พี่ท่านไหนที่มีร้านค้าร้านขายหรือว่าค้าขายนะครับก็ให้เอา ลูกอมนะครับลูกอมลูกนี้นะครับไป ทำพิธีนะครับทำพิธีก็คือว่า เอาไป ใส่น้ำขันน้ำมนต์นะครับแล้วก็หมุนเอาวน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 ในขันน้ำมนต์นะครับแล้วก็เอา หลังจากนั้นนะครับให้เอาใบทับทิมนะครับยอดใบทับทิม จุ่มลงไปในขันน้ำมนต์แล้วก็พรมพรมพรมร้านค้าของท่านนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับสุดยอดเลยนะครับ ลูกอมทุกลูกนะครับมีโค้ดนะครับมีโค้ดเรียบร้อยนะครับต่อโค้ดเรียบร้อยนะครับฉะนั้นใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ อีกรุ่นนะครับที่ยังเหลือนะครับตอนนี้ก็เป็น เสือบินนะครับเสือบินรุ่นสองนะครับเสือบินรุ่นสองนี่นะครับพญาเสือเลื่อนยศนะครับเสือเลื่อนยศรุ่นสองนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่สองเหรียญสุดท้ายนะครับสองเหรียญสุดท้ายนะครับเพราะตอนนี้ตำรวจภูธรภาคสาม ภาคสามกับภาคสี่นะครับ ติดต่อมาบอกให้ผมหาให้แต่ว่าผมก็เลยแบบ ขอเก็บไว้แบ่งให้ลูกค้าใน YouTube ก่อนนะครับขอเก็บไว้แบ่งในให้ลูกค้าใน YouTube ก่อนนะครับเหลือไม่เยอะนะครับเหลือสองเหรียญสุดท้ายนะครับพอดีตอนนี้ก็หากันเยอะนะครับหากันเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับหากันเยอะมากเลยนะครับฉะนั้นใครสนใจก็ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่า จะเป็นอีกเหรียญประสบการณ์นะครับเสือเฒ่านอนกินนะครับนี่นะครับเสือเฒ่านอนกินนะครับสรรพคุณเสือเฒ่านอนกินนะครับอ่าก็คือว่า คุณก็ฟังตั้งแต่คำว่าคำว่าเสือเฒ่านะครับนอนกินนะครับคำว่านอนกินเนี่ยนะครับก็คือเป็นเสือนอนกินนะครับก็คืออ่าจะมีกินมีใช้ตลอดไม่ขาดนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีประสบการณ์แล้วนะครับประสบการณ์ก็คืออ่าโดนฟันไป สามสี่ ครั้งไม่เป็นไรเลยนะครับนี่นะครับโดนมีดฟันนะครับประสบการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอ อ่าอำเภอพะยืนขอนแก่นนะครับอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่น นะครับรุ่นนี้นะครับเพิ่งเกิดประสบการณ์ไปปีที่แล้วนะครับราคาก็ยังจับต้องได้หลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยนะครับพุทธคุณก็หลักล้านนะครับพุทธคุณหลักล้านนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนะครับพุทธคุณก็แตกต่างกันนะครับพุทธคุณก็แตกต่างกันนะครับเหมือนจะเป็นเสือพยนต์นะครับปีนี้นะครับใครเกิดปีชงนะครับให้หาไว้เลยนะครับให้หาเลยนะครับแก้ชงนะครับแก้ชง นะครับแก้ปีชงนะครับติดตัวไว้นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่นะครับสำหรับคนที่เกิดปีชงนะครับจะมีตอนนี้ก็จะเหลือเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็อีกเนื้อหนึ่งนะครับเป็นเนื้อปอกนะครับนี่นะครับเนื้อปอก นะครับจะสวย นะครับฉะนั้น ใครที่สนใจที่ถามหาก็ สอบถามได้นะครับหรือว่าเป็นเสือเฒ่า เสือเฒ่านอนกินเนี่ยนะครับผมจะมีอีก อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นอีกอ่ารุ่นนี้จะเป็นชุดแถมทองคำเลขเลขหนึ่งเก้านะครับเลขสิบเก้านะครับเป็นชุดแถมทองคำ นี่นะครับเลขสิบเก้านะครับชุดแถมทองคำนี่นะครับสวยๆนะครับแบบนี้เลย นะครับเลขสิบเก้านะครับชุดแถมทองคำพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่อง นี่นะครับพร้อมกล่องนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นเสือนินจานะครับเสือนินจานะครับเหรียญสุดท้าย เหรียญนี้เลี่ยมทองไมคอนนะครับเลี่ยมทองไมคอน นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับเลี่ยมทองไมคอนนะครับสวยๆ นะครับฉะนั้นสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตอนนี้ก็หายากกันแล้วนะครับเริ่มวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยตอนนี้ก็ มีต่างชาติเข้ามาเช่าบูชาเยอะนะครับมีต่างชาติเข้ามาเช่าบูชาเยอะ เยอะมากนะครับ ลูกค้าฮ่องกงไต้หวัน นะครับเข้ามาเยอะมากแล้วก็ทัวร์จีนมาลงที่วัดเนี่ยนะครับวัตถุมงคลไม่พอขายเลยนะครับทัวร์จีนมาลงที่วัดนี้ก็หยดน้ำนะครับ หยดน้ำสวยๆนะครับหยดน้ำสวยมากนะครับหยดน้ำสวยมากนะครับ ปั๊มตาเสือ นะครับปั๊มตาเสือหัวขาดนะครับปั๊มตาเสือหัวขาด นะครับนี่นะครับเสือหัวขาดนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับหยดน้ำนะครับเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญ รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่านะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นนี้แต่ว่ารุ่นนี้ผมโชว์นะครับผม พุทธปฏิหารนะครับรุ่นพุทธปฏิหารเนี่ยนะครับมันเป็นเหรียญที่หายากแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่หายากด้านหน้าจะเป็นจีวรนะครับ ด้านหลังจะเป็นเกศานี่นะครับ รุ่นพุทธปฏิหารนะครับนี่นะครับ มวลสารแน่นมากนะครับฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอยากได้เหรียญไหนรุ่นไหนนะครับลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยหน่อยนะครับผมใครที่กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดคอมเมนต์ได้นะครับขอให้ทุกๆท่านดูคลิปนี้ขอให้ทุกๆท่านที่ดูนะครับรวยรวยรวยจงสมหวังปรารถนาทุกประการครับผมขอบคุณครับ